ดูสักนิดนึงแล้วกัน H&M ดูขำๆ เฮ้ย Stranger Things Stranger Things Hellfire Club ออกมาจาก H&M แล้วสรุปก็ไม่ได้ซื้ออะไร ด้านซ้ายด้านขวาปิดซ่อมหมดเลย มีนี่นี่เอง ร้านอาหาร ชื่อโคนานะพาสต้า โอเค จบ อ๋อชั้นนี้ยังไม่จบแฮะ ร้าน Cloudy Coffee โหกลิ่นกาแฟลอยมาเลย เป็นหนึ่งในร้านที่พอมีขายพวกแบบ น้ำจิ้มไทยๆบ้าง มีพันท้าย มีแม่ประนอม นี่ Cloudy Coffee ร้านนี้ ขายของเอเชียขายของเอเชียแต่ว่าก็มีกาแฟมีกาแฟด้วย โอเค ซ้ายมือเราเป็นอิกะ อันนี้เป็นแนวแบบ เสื้อผ้า ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ที่เป็นโคตร จะสไตล์ญี่ปุ่น เดี๋ยวขออนุญาตแวบเข้าร้านนี้แป๊บนึง ไม่รู้ว่า มีน้ำจิ้มไหมวันนี้ พันท้ายใกล้หมดละ ไปชั้นล่างกัน สุดท้ายแล้วอะ ลงบันไดเลื่อนมาเจอทางเข้าเลย ก็ดีว่าและไอ้ตรงหนึ่งเนี่ย ฝั่งซ้าย zara นี่เพิ่งทำใหม่นะเพิ่งเปิดประมาณเดือนเดียวเอง ใหญ่เลย แต่เราไม่เดินละ เราช้อปปิ้งแค่พอจำเป็นพอตอนนี้ เยอะอย่างหนาว นี่ร้านเครป อันนี้จริงๆกินบ่อยนะ Dipper Dan เครปเนี่ยอร่อยดี กินบ่อยเลยแหละ 2-3 อาทิตย์ต้องมีสักครั้งหนึ่ง คนต่อแถวเยอะอยู่ Krispy Kreme ไม่มีคนเลยค่ะ ทำไมคนน้อยจัง ไม่มีคนกิน Krispy Kreme เลย ฝั่งตรงข้ามมีอัลเล่นะ ชานมไข่มุก โอเค หมดจริงละ อันนี้มันคือลานข้างล่างละ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกแล้วกันมันมีจัดคริสต์มาสเล็กน้อย แต่วันนี้มันมืดเร็วด้วย 5 โมงมืดละ ถ้าเป็นประเทศไทยนี่เหมือนประมาณ 3 ทุ่มเลยนะมืดโคตรเร็วช่วงนี้ แล้วก็หนาวหนาวชิบหาย ประดับไฟคริสต์มาสเล็กน้อยนะช่วงนี้ อ๋อลืมไปเลย มีมูจิด้วย มูจิใหญ่นะที่นี่ ไว้วันไหนจะมาซื้อของค่อยมาถ่ายให้ดูแล้วกัน แบบใหญ่เลยอะแบบใหญ่แบบใหญ่เลยอะแต่เอาจริงเดี๋ยวนี้มูจิที่ไทยก็ใหญ่นะมีหลายสาขาที่ทำใหม่แล้วใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมูจิที่ไทยเนี่ย นี่ มีโซนที่เป็นแบบ ของใช้ภายในบ้านก็มี คือมูจิสาขานี้ใหญ่จริง เราไปดูไฟคริสต์มาสนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน ไงล่ะ น่ารักจริงๆ Winter Illumination วะ นี่ ขวามือมีร้านกาแฟนิชิมุระคอฟฟี่ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ร้านนี้คนไทยก็น่าจะชอบกัน นานะกรีนที เห็นคนไทยชอบ มาตามล่าชาเขียวกันนะร้านนี้นานะกรีนที ที่นี่ก็มีนะจ๊ะ คนไม่เยอะด้วยจ้า นี่ มากันได้ นานากินทีนานากินที มาลองกันได้นะ ร้านขายชาเขียว ไอติมก็มีชาเขียวก็มี niko and จุดๆคือเป็นคาเฟ่ขายกาแฟด้วยแล้วก็มี สินค้า ที่ โคตรเบ็ดเตล็ด มีทุกอย่างมีโซนที่เป็นอุปกรณ์ outdoor มีหนังสือมีอาหารสำเร็จรูปแล้วก็ เสื้อผ้าก็มี มีทั้ง House Brand แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย นี่ ไว้วันไหนสว่างๆจะมาถ่ายให้ใหม่แล้วกันวันนี้มันมืดแล้วนี่นะ niko and จุดๆชั้น 2 จะมีทางเชื่อม ไปโผล่ ห้างอีกฝั่งหนึ่งอะที่เป็นห้างที่อยู่ริมท่าเรือ ที่ชื่อโมเสก จะสามารถทะลุไปห้างนั้นได้ นี่ไง ทางไปห้างโมเสกแล้วก็ อันปังแมนมิวเซียมจ้า ต้องขึ้นไปในเลื่อนยึกยือนี้ไป ป้ายทางไปห้างโมเสก โอ้ ตรงนี้มี กระป๋องให้หมุนนะ กระป๋องให้หมุนก่อนจะเปลี่ยนห้าง โอเควันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกัน เหนื่อยและหนาว มืดก็เร็วนี่เพิ่ง ยังไม่6 โมงเย็นเลยอะด้านนอกคือมืดแล้วอะแบบมืดตึบแล้วอะ ไม่รู้ดูออกไหมดูผ่านกล้อง โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันพามาเดินห้าง umie ที่ kobe กันนะ คือคิดว่า ถ้าอยากมาช้อปปิ้งแบบหนีคนก็ ลองหาเวลามาได้ คนแม่งน้อยจริง แล้วสิ่งที่คนไทยช็อปมันก็มีครบไง H&M Zara Uniqlo GU ABC Mart ABC Mart ก็เป็น ABC Mart แบบ Grand Stage ด้วยก็คือแบบเป็นสาขาใหญ่ของเยอะกว่า ABC Mart ธรรมดา ครบทุกอย่างจริงมูจิก็มี อาหารก็อุดมสมบูรณ์ สามารถเลือกกินได้ทั้งฝั่ง umie แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งโมเสกก็ได้ กลางคืนก็เป็นท่าเรือวิวสวยช่วงนี้ประดับไฟคริสต์มาสด้วย โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายให้ใหม่วันนี้หนาวและเหนื่อยแล้วประมาณนี้ก่อน ก็ขอบคุณมากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกด sub สำคัญมาก เป็นกำลังใจให้ที หนาวก็หนาวเนี่ยออกมาถ่ายคลิปให้พวกมึงดูกันเนี่ยนะ รบกวนด้วย เจอกันบ๊ายบาย